สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ล่าสุด อุ๊บวิริยะได้มีการโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า คุยกับน้องน้ำฟ้าเมื่อวานนี้ ยังรู้สึกหดหู่กับบางเรื่อง และต้องชื่นชมว่า ทั้งหมอปลาและคุณน้ำฟ้าแยกแยะอะไรถูก อะไรผิดและยังปกป้องพี่อุ๊บอีกด้วยครับ ภายหลังจากที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า พี่อุ๊บสู้ๆ เป็นกำลังใจให้จ้า อย่าท้ออย่าเครียด สิ่งไหนที่ไม่ดี ตัดทิ้งไปเลยครับ พี่อุ๊บของเราต้องมีแต่เสียงหัวเราะ และรอยยิ้มที่สดใส ตกลงพ่อดาราจะไปหาหมอปลาจริงไหมคะ เกิดอะไรขึ้นกับพี่อุ๊บ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ งานนี้เปลืองตัวเปลืองใจมากเลยค่ะ ยิ่งดราม่าเยอะ แสดงว่ามีคนสนใจ ในตัวของคุณอุ๊บวิริยะมากขึ้น ปล่อยผ่านค่ะ มีอีกหลายคนที่เข้าใจพี่อุ๊บ พวกคุณเป็นคนดีทำจับใจ คนบางคนเข้าใจตัวเองผิด คิดว่าบารมีเขาถึง ดูทุกวันนี้สิ ดูแล้วแทบจะเป็นบ้านร้าง ทุกคนสงสารเพราะมีคุณ มีหมอปลา คุณน้ำฟ้าเข้ามาปกป้อง ป้าดูเขาตั้งแต่วันแรก ป้าสงสารเขามาก เป็นกำลังใจให้เขาทุกวัน แต่คนเรา คงลืมไป ทุกคนเขาต้องการคนดี อย่าหาทำนะ คอยนินทาคนช่วยเหลือ เรื่องบางเรื่องเว้นได้ก็ให้เว้น บางเรื่องก็ต้องให้บทเรียนเขาบ้าง อย่าไปใจอ่อนให้มากนะคะ เราคนนอก ยังเห็นอะไรอีกเยอะแยะ เป็นกำลังใจให้นะคะ แฮชแท็กทีมหมอปลา ทีมพี่น้ำฟ้า และพี่อุ๊บ ถ้าไม่มีหมอปลาคุณน้ำฟ้าเข้ามา ก็เหมือนหมาตัวหนึ่ง ติดคุกไปนานแล้ว ยังไม่สำเนียก ถอนตัวออกมาดีแล้วค่ะ แบบถูกที่ถูกทาง ถูกเวลานั้นมีค่าที่สุดค่ะ อย่างน้อยเราก็รู้จักคนเปิดตัวตน ให้คนเห็น เป็นบุญกุศลในตัวค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะจากคนที่ตามข่าวค่ะ หลังๆมามองดูแล้วมันไม่ใช่เลย พอเห็นบทสรุปจากที่หมอปลากับคุณน้ำฟ้า จบข่าวเป็นอย่างที่คิด ดีใจค่ะ ที่ได้เข้ามามีเพื่อนในกลุ่มนี้ บางเรื่องไม่รู้ไม่เคยเห็น ยิ่งชัดเจนขึ้น ขอบคุณและรอว่า ใครกันที่ทำน้องชมพู่ รอดูไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ คนดีเขายิ่งย่อมรู้ และรู้จักแยกแยะ ถูกผิดค่ะพี่อุ๊บ พี่อุ๊บถอนตัวออกมาดีแล้วค่ะ เมื่อก่อนเคยสงสารนะ สงสารเขามากด้วย แต่มาตอนนี้ สิ่งที่ดาราเขาทำ ดูแล้วมันเป็นการเห็นแก่ตัวมากที่สุดเลยจ้า เอฟ ซี บางกลุ่มก็อวยจนไม่ลืมหูลืมตา ชอบพูดว่าคนบ้านนอกไม่ทันคนกรุง มันไม่จริงเสมอไปค่ะ ถ้าคนกกอกเป็นคนบ้านนอก คดีของน้องชมพู่ ป่านนี้จบไปนานแล้วค่ะ และยังสลับซับซ้อนมากค่ะ ชื่นชมในตัวพี่อุ๊บมานานแล้วค่ะ สู้ๆนะคะพี่อุ๊บ คนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ คุณพระคุ้มครองค่ะ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะให้พี่อุ๊บ ติดตามพี่อุ๊บมานานแล้วจ้า คุณอุ๊บเป็นคนจิตใจดีงาม อะไรที่ทำให้บั่นทอนจิตใจ ก็ปล่อยไปเถอะค่ะ ทีมพี่อุ๊บ หมอปลา ครูชาไทย และพี่น้ำฟ้า คนดี คนดีคุยกัน ก็ยิ่งมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ และแยกแยะได้ รักคุณน้ำฟ้าหมอปลา คุณอุ๊บ ครูชาไทยนะคะ ใช่ค่ะ หมอปลา คุณน้ำฟ้าพี่อุ๊บ ใจกว้างมากค่ะ ถ้าเป็นหนูก็ต้องคงทำใจ น่าลำบากเหมือนกันนะคะ คนใจดีและเป็นมืออาชีพเขาแยกแยะได้ค่ะ อภัยสิ่งที่ควรอภัยค่ะ เขาดีออกมาจากจิตใจ ไม่ได้แกล้งทำดีค่ะ ให้ใจกับทุกสิ่งทุกอย่าง แต่บางคนไม่เจียมใจเลยจ้า คงคิดว่าตัวเองเป็นเทวดานางฟ้า แต่ต้องตัวเขาไม่ได้เลยค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ รักทุกคนนะคะ สู้ๆค่ะ ถ้าเป็นคนดีจริง ต้องไม่มาบอกว่า รักคนนั้นรักคนนี้ค่ะ ต้องเป็นกลางไม่ต้องไปอวยใครค่ะ คิดว่าเดินผ่านคนเลวมาค่ะ เป็นกำลังใจให้คุณอุ๊บนะคะ ยังไงก็ขอให้รักกันและเหนียวแน่นนะคะ คนที่ศีลเสมอกันถึงจะได้เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันค่ะ คนที่ไม่ดีมันก็หลุดออกจากโคจรชีวิตแล้วจ้า อยากจะไปกราบพี่น้ำฟ้าหมอปลาและพี่อุ๊บ จากใจเลยจ้า รักและนับถือทุกคนนะคะ ปล่อยไปเลยค่ะ ปล่อยพวกเขาไปเผชิญชะตากรรมของเขาเองเลยนะคะ อย่าไปยุ่งกับชีวิตเขาเลยค่ะ คนที่เขาเนรคุณ ไปด่าคนที่เขาหางานให้ทำ ถ้าคนไม่เลวจริง ทำกันไม่ได้นะคะแบบนี้ และก็มีชาวโซเชียลอีกท่านหนึ่งนะคะ ได้โพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า เดือนหน้าท่านเทพบุตรจะไปหาท่านฟิต ทุกคนก็อยากรู้ว่าเขาจะได้เจอกันไหม เขายังรักกันอยู่ไหม อดใจรอเมื่อวันนั้นมาถึง ทุกคนจะได้รู้ว่านะจ๊ะนะจ๊ะ เจ็บแล้วจำคือคน เจ็บแล้วทนคือควาย น้องสาวคนสวยของพี่ได้กล่าวไว้ รักนะคนดี หลังจากที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า จ้าอยากรู้รอค่ะ ต่างคนก็ต่างใส่หน้ากากเข้าหากันและจ้า ใช่จ้ายังงงอยู่เลย เพราะเขาไร้สดวันนั้น ยังดุอยู่เลย เห็นข่าวก็เลยสับสนค่ะ ว่าอันไหนแท้อันไหนเท็จ ดูทั้งสองทางเขาก็รู้สึกไม่มีอะไร หรือพวกเราชาว เอฟ ซี คิดไปมากไหม บอกตามตรงเลยนะคะ รู้สึกงงมากค่ะ สังคมมนุษย์ ทุกคนล้วนสวมหน้ากากเข้าหากันค่ะ เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง จนลืมความเป็นคนในชีวิต กลับไปกลับมาจากหน้ามือเป็นหลังมือ ไม่รู้อันไหนจริงอันไหนเท็จ ดูยาก เจ็บแล้วไม่เคยจำ เดือนหน้าต้องไปขึ้นศาล เรื่องไปฟ้องตาอัดหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิด ศาลนัดวันที่หกมกราคม ว่าแต่ตาอาจจะหายทันไหม เดือนธันวาคมวันที่ ยี่สิบสี่ เดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร ยี่สิบห้า ไปศาล ยี่สิบหก ว่าง ยี่สิบเจ็ด ไปหาหมอปลา ยี่สิบแปด ไปงานที่พิษณุโลก เลขาอยู่นี่จ้า สวนยางเกือบสิบไร่ บริจาคให้คนยากจนแถวนั้นไหม บางคนไม่มีที่ดินทำกิน บางคนมีแค่ สองถึงสาม ไร่ แต่ท่านดารารวยแล้ว หมอปลาเขาคงต้อนรับตามมารยาท เขาแยกแยะ เรื่องส่วนตัวและเรื่องงาน ได้นะ แต่ก็คงไม่สนิทใจมากนะคะ คนนะไม่ใช่ควาย หลอกกันซ้ำซาก แค่พูดมาเขาก็เอาแปดสิบหาร ขออย่าให้เดินเข้าหากัน ไม่อยากจะคิด ถ้าเป็นเช่นนั้น กระแสตีกลับคุณน้ำฟ้าแน่นอน คิดว่าแกคงไม่สนใจหรอก ที่แกสนใจก็คือเรื่องคดีเด็กนั่นเอง ให้สังคมมากกว่านะ ว่าใครจะเป็นคนร้าย รอกระชากหน้ากากคนร้าย ให้คนทั่วประเทศดูก็เท่านั้นแหละ คุณน้ำฟ้าก็คงแยกแยะออกว่างานก็คืองาน ที่ก่อนหน้านี้ได้นัดกันไว้แล้ว ก็ต้องดำเนินการกันต่อไป ส่วนทางใจคิดว่าที่ถูกเท คงไม่เต็มร้อยแล้วค่ะ